สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้เฮงเฮงรวยรวยคาดแคล้วปลอดภัย มีโชคมีลาภครับ วันนี้มาพบกับเหรียญสแตมป์รุ่นแรกครับ กับเหรียญสแตมป์รุ่นแรกไอ้ไข่รุ่นรวยพันล้านวัดศรีมาประสิทธิ์ครับ อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราชนี่เป็นกล่องสีฟ้าเป็นรายการรุ่นเนื้อนะครับ เป็นเหรียญสแตมป์รุ่นแรกเลยนะครับ ใครไม่มีก็ลองเช่าหาบูชาดู ผมมาเปิดในไลฟ์น่าจะแบ่งปันรุ่นละ100 ถึง 150 บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า แต่ขนาดเหรียญอ่ะมาดูเหรียญแรกเหรียญเนื้อเงินเลยครับโอ้โห ข้างบนเขียนว่ารวยพันล้าน อันนี้เนื้อเงินลงยา เขียวขอบแดงนะครับโอ้โห ปี2563โอ้โหเนี่ยเป็นเหรียญสแตมป์จริงๆครับเหมือนสแตมป์ทำเป็นกรอบสแตมป์นี่เขาเรียกว่าเหรียญสแตมป์มานะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ก็มีไก่ข้างในก็เขียนว่าอะไรบ้างเนี่ยครับดูครับ นี่ครับ วัดศรีมาประสิทธิ์เนี่ยนะครับ วัดศรีมาประสิทธิ์ชัดเจนนะครับ นี่คือไอ้ไข่แล้วมาดูโอ้โหข้างหลังเป็นน้ำเต้าเรียกทรัพย์เลยครับ หมายเลข121หามเงินหามทองเลยเนี่ยครับ โอ้ย โอ้โห ข้างล่างเขียนว่าร่ำรวยเงินทองนะครับ ตรงนี้เขียนว่าร่ำรวยเงินทองนี่ตรงนี้เขียนว่าร่ำรวยเงินทองนะครับ ข้างบนก็เขียนว่าไอ้ไข่ รอบๆน้ำเต้า เรียกทรัพย์ก็จะมี12นักษัตรนะครับ นี่ครับต่อโค้ด number ด้านบนอันนี้คือเนื้อเงินนะครับ มาดูขนาดสแตมป์หน่อย สแตมป์หน่อยโอ้โหสแตมป์ก็กว้าง3เซนนะครับ กว้าง3เซน ยาวก็ประมาณ4เซนนะครับ กว้าง3เซนยาว4เซนครับกับเหรียญสแตมป์รุ่นแรก ไอ้ไข่รวยพันล้านนี่คือเนื้อเงินนะครับ ต่อไปครับ ผมชอบนี่คลาสสิกเป็นเนื้อปากก้าครับ เนื้อปากก้าลงยาลายธงชาตินี่ครับ เนื้อปากก้าลงยาลายธงชาตินะครับ ข้างหลังก็จะเป็นน้ำเต้าเหมือนกันนะครับ ต่อโค้ดด้านบนเหมือนกันหมายเลข27โอ้โห ต่อไปครับเป็นลายเสือ เป็นลายเสือแดงกับลายเสือส้มนะครับนี่ครับ เป็นเนื้อปากก้าเช่นเดียวกันครับ ลายเสือแดงกับลายเสือส้มนะครับ ข้างหลังก็เป็นน้ำเต้าแล้วก็โค้ด run number ด้านบนนะครับโอ้โหหมายเลข2หลักเลยครับโอ้โห ต่อไปครับ เป็นเนื้ออัปาก้าลายเสือขาวโอ้โห มี3ลายเสือเลยนะครับ วันนี้ โอ้โหเนื้ออัปาก้านะครับ ต่อไปก็จะเป็นเนื้อ 2K 2K ก็จะมีพื้นเงินกับพื้นทองนะครับนี่ 2K นะครับ พื้นเงินกับพื้นทองกับ นี่รุ่นนี้นะครับ 2K โอ้โห ข้างหลังก็ต่อโค้ด number เช่นเดียวกันนะครับ สุดท้ายสองเหรียญสุดท้ายก็จะมีเนื้อทั้งเนื้อทองทิพย์ลงยาสามสี กับเนื้อไทเทโอ้โหเนื้อไทเทครับ เนื้อไทเทก็มีข้างนี้ก็เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ โอ้โหใครเช่าหาบูชาก็ลองเช่าหาบูชาได้กับเหรียญสแตมป์รุ่นแรกครับ รวยพันล้านนะครับ วัดศรีมาประสิทธิ์ นะครับ นี่หลักๆผมก็ชอบสองเหรียญนี้เลยนะครับ สวยงามมากนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยคาดแคล้วปลอดภัยมีโชคมีลาภสวัสดีครับ